สวัสดีค่ะ เจอกบโบนะคะนางสาวชนันการธนแย้มประยูนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่นะคะกิจกรรมจาก Health and Cuisine นะคะร่วมกับ Le cordon bleu นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเข้ากิจกรรม Workshop นะคะที่วันนี้นะคะเรียกว่าเป็นกลุ่ม VIP นั่นเองนะคะกับลูกค้าของนะคะ Health and Cuisine ของเราจะมาร่วมทำขนม ที่ก็บอกว่าเป็น MACARON นะคะที่อร่อยมากๆเลยโดยเชฟนะคะฝีมือสุดยอดกันเลยทีเดียว และเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่ากิจกรรมวันนี้เป็นอะไรกันยังไงบ้างค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณทาง Health and Cuisine แล้วก็ทางโรงเรียน Le cordon bleu ดุสิตนะคะที่ให้โอกาสพวกเราได้มาเรียนรู้ทำขนมค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่เราพาไปนะคะ ทุกท่านเนี่ยได้ชมกันนะคะคงสนุกสนานและก็ได้รับความรู้กันมากมายเลย อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะมาชมนะคะเก็บกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้กับ Health and Cuisine Magazine นั่นเองค่ะ